ช่วง Golf Star ที่นี่นะครับ เรามีสองสาว มาออกในรายการ ซึ่งน่าสนใจมากเลย จริง ๆ แล้วเมื่อ2 ปีที่แล้วเนี่ย พี่สาวมาออกกับเรานะตอนนั้นอายุ 13 มั้งนะครับ มาออกรายการครับเฮาส์เนี่ยกับเราในช่วง Golf Star เนี่ยกำลังเริ่มที่จะเก่งแต่ไม่เก่งมากนะ
อืม
เมื่อประมาณเกือบ2 ปีมาแล้ว แต่ตอนนี้นะครับ ผมบอกได้เลยได้ทุนเรียนที่สหรัฐอเมริกาแล้วน้องกะทิครับ สวัสดีครับน้องกะทิ
สวัสดีค่
ค่ะสวัสดี
แล้ว
ะ
ค่ะ
ก็น้องสาวน้องไอติมเหรอ
ค่ะ
อ่า
บ้านนี้ของกินหมดเลยนะ
อ่า
ของหวานหมดเลย
คือกลับกันจริงๆต้องไอติมกะทิแต่นี่เป็นกะทิไอติมอ่า
ใช่คุณแม่ก็อาจจะงงอะไรบางอย่างหรือเปล่า
<laughs>
<laughs> คือคราวนี้อาทิตย์นี้นะครับท่านผู้ชม มาสองสาว2 ปีที่แล้ว หลานสาวคนน้องไม่ได้ออกในรายการ แต่ว่าเดี๋ยวเราได้คุยเลย แล้วก็มาคุยความคืบหน้า
อืม
ของแต่ละคนสิ่งแรกที่สุดขอแนะนำตัวก่อนอีกครั้งหนึ่งนะครับกะทิเชิญนะกล้องนี้นี่เลย
ครับ
ชื่อกะทิค่ะ งามพรรณ จันทนะ ปีนี้อายุ 17 ปีค่ะ เรียนอยู่ที่สาธิตเกษตร IP ค่ะ
IP
International Program ค่ะ
คือฝรั่งล้วนนะเรียนภาษาอังกฤษอย่างเดียว
อืมอืมเรียนภาษาอังกฤษอย่างเดียวอือฮะอ่ะแล้วมาที่คนเล็กดีกว่าไอติม
น้องไอติมน้องไอติมเชิญครับ
ชื่อเด็กหญิงแพรพันธ์จันทนะค่ะ อยู่โรงเรียนสาธิตเกษตรไอพีเกรด8อายุ 13 ปีค่ะ
สาธิตเกษตรนี่มีเก่งๆหลายคนนะ
อ๋อสาธิตเกษตรอ่า
เอางี้ดีกว่าในสาธิตทั้งหมดเนี่ยเกษตรมีนักกอล์ฟที่เก่งๆอยู่หลายคนนะสาธิตเกษตรเนี่ยอาจจะเหนือคนอื่นด้วยเวลาไปแข่งอะนะ
อือฮึ
เราคือสมัยโบราณนู้นนะนี่คือสาธิตจุฬา
อืม
แต่ตอนนั้นไม่เห็นมีโปรแกรมกอล์ฟเกมเลยเนี่ย ตะกร้อยังไม่มีให้แข่งกันเลยนะแต่ตอนนี้มีเยอะแยะเลยเรามาอัปเดตกันนิดนึง คือเราจะสรุปกันแบบเร็วๆนิดนึงนะครับว่า น้องกะทิคือคนพี่ดีกว่า
อืม
กะทิ เล่นกอล์ฟมาผมจะไม่ถามผมสรุปให้ก่อนเลย เล่นกอล์ฟมาตั้งแต่สักประมาณ8 ขวบนะประมาณ 8-9 ขวบตอนนั้นก็ว่องแป้งว่องแป้งกันแต่ว่าเรามาสัมภาษณ์กันตอนอายุ13น้องสาวเล่นพร้อมๆกันไอติมก็เล่นพร้อมๆอ่ะคือตามคุณพ่อไปเล่นกอล์ฟเลยทำนองนี้คุณพ่อเป็นนักกอล์ฟถูกไหม
ใช่
บาร์กอล์ฟด้วยเห็นได้ว่านั่นแหละคือ
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นพาลูกๆไปหมดก็คือได้สัมผัสกีฬากอล์ฟ
ครับ
ตั้งแต่ อายุ 5-6 ขวบ ถูกไหมครั้งที่แล้วไม่ได้ออกรายการพี่กันไว้ไม่ให้ออก อ่ะเดี๋ยวเรามาคุยกันอัพเราคุยเรื่องนี้มาแล้ว
ก็ต้องถามก่อนต้องเกริ่นคนเล็กก่อนดีกว่าเพราะว่าไอติมยังไม่ได้มาสัมภาษณ์ในรายการ
ค่ะ
ต้องถามก่อนว่ากอล์ฟ อยากเล่นเพราะ คุณพ่อให้เล่นหรือมีพี่เป็นแบบอย่างหรือยังไงคะ
ทั้งมีพี่เป็นแบบอย่างในตอนแรกด้วยค่ะแล้วก็ชื่นชอบในกีฬานี้เพราะว่ากีฬานี้ค่อนข้างมีเสน่ห์ค่ะแล้วก็
อืม
มีความท้าทายที่แตกต่างจากกีฬาอื่นมากค่ะ
อืมคือแตกต่างยังไงความรู้สึกหนูเล่นกีฬาอื่นไหมก่อนถามก่อนเล่นอะไรบ้าง
เออเล่นกีฬาอื่นเนี่ยเล่น
เล่นค่ะ
เช่น
ตีแบดก็เล่นเป็นแล้วก็บาสเกตบอลก็เล่นเป็นค่ะ
อ๋อทั้งตีแบดทั้งบาสเกตบอลแต่ชอบที่จะเล่นกอล์ฟเพราะพี่มีเป็นไอดอลด้วย
มีพี่เป็นไอดอลด้วยแล้วก็กีฬานี้ค่อนข้างมีความท้าทายค่ะเพราะว่าต้องแข่งกับทั้งตัวเองแล้วก็สนามแล้วก็ต้องโฟกัสให้ถูกค่ะ
อืม
โอ้โหทีนี้คือ
อืมดู
ชัดเจนฉะฉานนะนักกอล์ฟนี่ต้องชัดเจนนะผมบอกตรงๆเลย
ฉะฉานมากนะ อืม ครับ
นะเป็นไงล่ะตีแบดก็วิ่งกันอยู่ไอ้สี่เหลี่ยมเนี่ยตีกันไปตีมาลูกนั้นแล้วก็มันมีอีกอันนึงกีฬานะบาสเกตบอลก็วิ่งอยู่ในสี่เหลี่ยมนั่นแหละอันนี้มันต่างกันเยอะเลยไหมออกไปเจอกัน
<laughs>
แล้วเพื่อนเยอะด้วยใช่ไหม
อืม
ค่ะ
แบ่งขนมกันกินไหมตอนเด็กๆเห็นไหม
แบ่งค่ะตอนเด็กๆในสนาม
คือแล้วมันไปเจอสนามไปเจออะไรแล้วไปเจอสังคม มันต่างกันเยอะแล้วก็เลยตัดสินใจเอาเล่นกอล์ฟ ดีกว่า
ค่ะ
ไม่เล่นกีฬาอื่นเล่นไหม
อืม
เล่นแบบเล่นพอสนุกกับเพื่อนๆที่โรงเรียนหรือว่าเพื่อนๆที่อื่น
เออแต่ต้องว่ายน้ำเราบอกก่อนถ้าว่ายน้ำได้จะดีมันแข็งแรงนะแต่ไม่แนะนำ
อืม
อันนี้พูดตรงนะผมสำหรับตัวผมเองผมไม่แนะนำให้เล่นบาสและ แบดนะ เพราะ มันมักจะเกิดการบาดเจ็บไง
อืม
เดี๋ยวข้อเท้าพลิกเดี๋ยวล้มเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวนิ้วไปโดนเพื่อนโยนลูกบาสมาอ้าวโดนนิ้วเจ็บนิ้วซ้นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เพราะกีฬากอล์ฟนี่นะคุณบาดเจ็บส่วนใดตั้งแต่ปลายเท้าตั้งแต่เท้าขึ้นมาจนถึงศีรษะหรือต้นคอนะ กอล์ฟจูไปเลยคือตก
อืม
ฟอร์มตกเลยใช่ไหมก็เลยเล่นกอล์ฟเชิญต่อ
รูทีนของตัวเองที่ณปัจจุบันความแตกต่างของสองคนต้องบอกว่ามีหลายๆบ้านที่เรียกว่ามีพี่น้องอย่างเงี้ยแหละแต่ด้วยอายุที่ห่างกัน
อืม
วิธีการซ้อมสไตล์การซ้อมเนี่ยต้องซ้อมด้วยกันไหมมีความจำเป็นที่จะต้องรูทีนเหมือนกันไหมหรือยังไง ที่ความต่างว่าสมมติตารางการซ้อมอย่างเช่น
อืม
อืม
วันเนี้ย
อืม
คุณพ่อบอกว่าจะไปซ้อมก็ต้องไปซ้อมด้วยกันเหมือนกันไหมหรือต้องฟิตเนส ที่เดียวกันไหมอะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อส่วนใหญ่ก็จะไปพร้อมๆกันค่ะแต่ว่าตัวแบบตัวหนูเองก็จะมี plan ในการซ้อมของหนึ่งอาทิตย์ว่า หนูคิดว่าอาทิตย์นี้หนูต้องการ session อะไรเพิ่ม
อืม
อือฮึ
แล้วหนู ก็จะตั้งแนวของหนูว่าในหนึ่งอาทิตย์หนูจะไปอันนี้นะอันนี้อันนี้ของแต่ละวันแล้วก็ น้องจะไปแบบไหนบ้างส่วนใหญ่ก็คือบางทีก็แยกกันไปค่ะแบบบางวันหนูต้องการออกช็อตมากขึ้นในอาทิตย์นี้หนูจะออกรอบ9หลุมทุกวันหลังเลิกเรียนส่วนน้องคิดว่าจะ
อือฮึ
work on ในสนามไดมากกว่าน้องก็ไปสนามไดหนูก็ออกรอบประมาณนี้ค่ะ
อ๋อพูดง่ายๆว่าก็คนละการวางแผนก็คือไม่ได้ซ้อมเหมือนกัน
ไม่ใช่ ก็มันก็เป็นการวางแผนด้วยนะแต่ว่าที่กำลังพูดมาเนี่ยเมื่อสักครู่ที่คุยเนี่ยคือคนหนึ่งกำลัง
อืม
ระดับจะไป NCAA ไม่ใช่นักกอล์ฟแค่เล่นเก่งขึ้นมารับถ้วยที่หัวหินรับถ้วยนี่จะไป NCAA คือจะไปเรื่องใหญ่แล้วเกษตรก็คือ
อืมอืม
สถาบันเขาเรียกว่ามัธยมใช่ไหม
ใช่
ไป NCAA นี่เฮ้ยของจริงนี่อยู่ไปเจอทั้ง
อ่าไประดับ
พี่มานะไปอันดับไหนคนนี้เนี่ย
ระดับโลก
ก็
กำลังไต่เพดานพูดง่ายๆ
กำลังไต่เพดานแต
อืม่
ข้อดีคือได้เห็นและสัมผัสกับคนที่จะไปอีกระดับแล้วมันอยู่ด้วยกันไง
อืม
นอนรับประทานด้วยกันใช่ไหมแย่งน้องทานบ้างไหมหรือใครยังไง
อ๋อ
ก็คือแยกให้ดูว่าถ้าเผื่อพูดแล้วน้องจะมีได้เปรียบอะมีเส้นทางที่
<laughs>
เฮ้ยกระโดดให้ถึงบ้างอะบางทีอาจจะฝึกซ้อมไม่หนักเห็นคนนี้หนักแล้วเอาสักอีกสักหน่อยหนึ่งอีกสักหน่อยหนึ่ง
อืม
อ่ะแล้วตารางของเราเนี่ยส่วนใหญ่มาตรฐานคือไปด้วยกัน ไหมหรือยังไงคะ
อืม
แต่มีเขาเรียกอะไร แยกย้ายอ่ะเพราะว่าจริงๆ
ใช่ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ต้องถามก่อนคุณพ่อแม่นี่ทั้งคุณพ่อและคุณแม่เนี่ย ต่างคนต่างพาไปเลยไหมหรือ
ได้ทั้งคู่ก็คือถ้าสมมติว่าวันไหนหนูจะออกรอบก็พ่อไปรับออกก่อนแล้วก็แม่รับน้องไปซ้อมอะไรประมาณนี้ได้
ได้ค่ะ
โอ้
โอ้โหนี่ไงเพราะนี่ไง
คือทำงานนะ
อือหือคุณพ่อคุณแม่นี่
ถ้าเผื่ออยู่ LPGA ทั้งคู่เด็กคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าไม่ต้องทำงานแล้วไง เงินเยอะเพราะนั้นเราต้องแยกกันทำงานดูแลอ่ะเดี๋ยวนิดหนึ่ง
อืม
เราจะกลับมาถามตรงนี้ว่า
ครับ
พี่สาวถือว่าเป็นไอดอลไหม
เป็นไอดอลค่ะ
หรือว่าเราเล่นกอล์ฟเก่งกว่าเอางี้ดีกว่า
เออ
พี่สาวเป็นไอดอลเลยค่ะ
เป็นไอดอลใช่ไหม
ไอดอลจริงหรือเปล่าจริงเหรออ๋
ค่ะ
เพราะว่าคนนี้ผ่าน
อ
เขาเรียกสนามใหญ่มาเยอะผ่านร้อนผ่านหนาวระดับหนึ่งซึ่งเดี๋ยวเราจะคุยถึงเรื่องการไป
อือหือ
college แล้วเดี๋ยวขอเน้นตรง
ไอติมก่อน
น้องคนเล็กนิดนึงก่อนแล้วเดี๋ยวจะกลับมาตรงนี้ละ
อ่า ผลงานของไอติมเป็นยังไงบ้างคะในตอนนี้การแข่งขัน
ตอนนี้การแข่งขัน จะมีแมตช์หน้าค่ะเป็นช่วงต้นเดือนหน้าเป็นแมตช์กีฬานักเรียนแห่งชาติค่ะเป็นคัดเลือกเป็นตัวแทนกทมค่ะไปแข่งที่จังหวัดเขื่อนอุบลรัตน์ค่ะ
อืม
นักเรียนอะไรนะตัวระดับชาติได้ไหม
ก็คือเป็นกีฬานักเรียน
ค่ะ
แห่งชาติก็คือทั่วประเทศแหละแล้วก็เป็นไปในนามของ
ครับ
ภาคไหนใช่ไหมเป็นจังหวัดไหนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็ไปแข่งที่จังหวัดที่เป็นเจ้าภาพก็
ค่ะ
มี
คือ
ค่ะ
ไปในนามแล้วก็จะประกาศด้วยไหมว่าเรียนโรงเรียนอะไร
อืม
การที่เกษตรเนี่ย
มัน
เขาดังนะ
มันไปในไปเหมือนไปในส่วนกลางป่ะคือมันต้องคัดก่อนป่ะคะยังไงนะ
คัดก่อนค่ะ
ใช่
ไปในนามกรุงเทพค่ะ
ไปในนามกรุงเทพจังหวัดกรุงเทพ
แล้วแต่ละคนนี้เขาจะรู้ไหมมาจากโรงเรียนอะไรบางทีเขาต้องพูดถึงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ๊ะเคยได้ scholarship ไหมแต่เกษตรเนี่ยเขาให้ scholarship ไหมนี่คือทำไมถึงถามไง
อ่าฮะ
เดี๋ยวคุณแม่อยู่หลังไมค์นั่น เกษตรเขามี scholarship ให้นักกีฬาหรือเปล่า นะบางที่เขาให้ scholarship เต็มเลยบางทีก็บางส่วนนะอันนี้ถามไว้ก่อนไงเพราะว่าเดี๋ยวคุณครูบาอาจารย์ดูอยู่ เกษตรผมบอกได้เลยนะครับมันเป็นเรื่องของชื่อเสียงของสถาบันนะ
เออ อืม
ต่อ รับใช้โรงเรียนรับใช้ระดับกทมคนนี้ก็รับใช้ ของไปสหลัยละเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เรื่องใหญ่นะครับเกษตรนี่เริ่มดังเรื่องนี้จากกีฬานี้อ่ะต่ออีกนิดนึงเมื่อกี้เนี่ยจะไปแข่งแล้ว
อืม
แล้วตั้งแต่เราไปเจอทั่วประเทศเลยไหมสมมติเราเป็นตัวแทนกทมเนี่ยต้องไปเจอใครบ้าง
จะเจอกับแต่ละภาคที่คัดมาค่ะ เช่นภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคใต้ แล้วก็จะมาเจอกันที่เขื่อนอุบลรัตน์ค่ะ เพราะว่าเป็น Final Stage แล้ว
Final Stage โอ้โหทำไมกีฬานี้มันดีจังเลยมันมีแบบ
อื ม
Final Stage นะกีฬาอื่นไม่มีนะ
อืม
น้อยมากที่จะมีอะไรระดับอะไรอย่างนี้นะแต่กีฬากอล์ฟนะ
เหรอเออเออพี่ จริงๆพี่ก็ไม่เคยได้ยินอันนี้นะมันเป็นกีฬานักเรียนเหรอหรือใช่หรือคือกีฬาเยาวชนแห่งชาติ
หรือเยาวชนหรืออะไรคะ
มันแยกกันค่ะกีฬานักเรียนกับมันมีกีฬานักเรียนกีฬาเยาวชนแล้วก็กีฬาแห่งชาติ
เอาของ และอันนี้คือ
ใช่ อันนี้คือกีฬานักเรียน
อ๋อโอเคไม่เคยไม่เคยเออไม่เคยรู้เลยนะว่ามันกีฬานักเรียน
อ่า แล้วเราต้องไปเจอคนที่เราเคยปะทะมาไหมเพราะเราแข่งขันมาตั้งแต่เด็กบางทีมันเคยปะทะกันมามีไหม
น่าจะเจอค่ะ เจอเป็นเพื่อนๆค่ะ
เออเพื่อนเพื่อนแต่ในสนามไม่เพื่อนแล้ว
เออเพื่อน <laughs> แล้วผลงานที่ดีที่สุดต้องบอกก่อนต้องอัปเดตไอติมนิดนึงเพราะว่า
<laughs> อัปเดต หลานคนนี้ก่อน
แชมป์ที่คิดว่าตั้งแต่เล่นมาเนี่ยตอนเนี้ยที่รู้สึกว่าภูมิใจที่สุดและดีที่สุดคือรายการไหนเอ่ย
เออถ้าเอาเป็นรายการที่แข่งขันเหรอคะ คิดว่าเป็นรายการ สาธิตสามัคคีปีล่าสุดก็ได้ค่ะ
อ่าสาธิตสามัคคีอ่าฮะ
เพราะว่า เป็นแมตช์ที่ได้เล่นเป็นทั้งทีมเวิร์กแล้วก็ได้เล่นส่วนตัวด้วย
อืม
เพราะว่าหนูคิดว่าถ้าเป็นแมตช์ทั่วไปเนี่ยเราก็เล่นเพื่อแค่ตัวเอง แต่ว่าถ้าเป็นแมตช์กีฬาสาธิตสามัคคีเนี่ยเราได้เล่นเป็นทีมกับเพื่อนแล้วก็ได้เล่นเพื่อตัวเองเหมือนกันค่ะ
อือฮึแล้วผลงานเป็นไง
ได้เหรียญทองประเภททีมแล้วก็เหรียญทองแดงประเภทเดี่ยวค่ะ
โอ
โอ้ว้า
้
ว
คือในสาธิตเนี่ยมันมีเดี๋ยวนี้สาธิตเยอะเลย
อืม
แล้วก็สนับสนุนกอล์ฟเกือบทั้งนั้นเลยแต่เกษตรรู้สึกเด่นกว่าเพื่อน
อ่า
อือหือก็
เกษตรต้องเก่งอยู่แล้วเพราะว่า ทั้งบ้านผมก็เกษตรหมดเลย
เอาเหรอ
อ่าใช่
เกษตรเกษตรด้วย
อ่าสาธิตเกษตรด้วยใช่
โอ้นักกอล์ฟเยอะนะฮะ scholarship มีไหมฮะให้กับ
<laughs>
นักกีฬาผมบอกได้เลยต้องมีนะครับ
อือฮึ
มีไหม alumni ผมบอกได้เลยสาธิตบางที่นะพูดไว้ก่อนเลยนะ ผมไม่พูดชื่อไหน บางที่เนี่ยพอจะแข่งปั๊บเนี่ยพวก alumni คือศิษย์เก่าไงเอาลูกกอล์ฟมาให้ไทเทลิสดีๆถุงมือมีไหมหลายคือพวก
อืม
alumni เขารวยกันแล้วไงเขาทำงานกันแล้ว เขาเอามาให้นะผมก็บอกไว้ก่อนหาที่เกษตรห้ามอายนะ
อืม
เรื่องสำคัญ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาตรงนี้อีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวค่อยกลับมานิดนึงนะเพราะอีก2 ปีข้างหน้าสัมภาษณ์ใหม่คนนี้อาจจะ turn pro ไปแล้วก็ได้นะ
ก็เป็นไปได้เป็นไปได้
ไปในเส้นทางของจีโน่ก็ได้ใครจะรู้
อืมเกิดอยู่ดีปุ๊บปั๊บได้เล่นในรายการใหญ่คว้าแชมป์เฉยเลยกระโดดเลย
นี่2 ปีที่แล้วยังแข่งระดับอะไรนะ
อืม
นักเรียนใช่ไหม ปีหน้าไปแข่งระดับมหาวิทยาลัยที่สหรัฐอเมริกาไหนลองถามดิว่าเส้นทางเป็นยังไงนะครับเพราะว่าเราคงไม่ถามประวัติว่าเล่นกอล์ฟมาเมื่อไรอะไรต่ออะไรเพราะเคยคุยกันมาแล้วจะได้ scholarship แล้วเหรอ
ได้แล้วค่ะ
คือมีมหาวิทยาลัยที่เขาตอบรับมาแล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ใคร
อืม
University of Central Florida ค่ะ UCF
ลงมหาวิทยาลัยที่
UCF อืม
ฟลอริดาเนี่ยจะเก่งกอล์ฟหมดเลยมีนักกอล์ฟไทยด้วยใช่ไหมอยู่ตอนนี้กำลังเรียนที่เซ็นทรัลฟลอริดาใครคะ
ตอนนี้ ค่ะ พี่แซนวิชค่ะพิมพิสาศรีสุธรรมค่ะ ปี 4
เฮ้ยแซนด์วิชเคยมารายการเราด้วยป่ะไม่รู้นะ
มาแล้วเคยมาแล้วครับเป็นอีกหนึ่งคนที่น่าสนใจเลยตอนนี้ผลงานดีด้วย
มานะ อีกหน่อยแล้วก็มีน้อง กะทิของกินทั้งนั้นเลยมันมีแซนด์วิชใช่ไหม
เออแซนด์วิชกะทิไอติมอีกกำลังจะตามไป
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขา
อืม
มีการสื่อสารกันยังไงเขารู้จักเราได้ยังไงแล้วอยู่ๆเราไปได้ scholarship เขาได้ยังไง อันนี้เป็น full scholarship เลยหรือเปล่าครับ
เป็น full scholarship ค่ะ
full scholarship นี่ได้อะไรบ้าง ค่าเรียนที่อยู่ที่พักอาศัยคือ
ค่ากินใช่หมด
ฟรีหมดเลย
อืม
คุณพ่อคุณแม่สบายแล้ว
อืม
คอยเชียร์อย่างเดียวอ่ะ แล้วครับมันเริ่มติดต่อกันยังไงเพราะว่าเรายังเหลืออีก1 ปีที่จะต้องจบที่เกษตร ถึงจะไปปลายปีหน้าแต่เขารับแล้วมันติดต่อกันยังไงหรือยังไงครับถึงจะ
อืม
ได้แบบนี้เพราะว่ามีหลายๆคนกำลังดูอยู่
จริงเพราะว่าจริงๆเป็นเรื่องสำคัญนะเพราะว่าใครมองว่า
นะ
ต้องไปรอที่จะเข้าปีสมมติไปแล้วก็ค่อยสมัคร
ไม่ได้
อันนี้ไม่ใช่นะมันมีการเตรียมตัวก่อนเตรียมตัวยังไงทำยังไงบ้างถึงจะได้รับทุนนี้
คือต้องไปแนะนำตัวยังไงหรือเขามาแอบดูเรายังไงอะไรทำนองนั้น
อืม อ่าอ่า
ต้องเริ่มว่าตัวหนูเองแล้วก็ครอบครัวเนี่ย ค่อนข้างเห็นความสำคัญในการเรียนแล้วก็คิดว่าอยากไปเรียนก่อนแล้วก็เรียนให้จบหรือว่า
อืม
แบบไปอยู่ตรงนั้นก่อนอาจจะมีโอกาสที่ดีมากขึ้นก็เลยลองศึกษาหาข้อมูลเกี่ยวกับการจะไปเรียนที่นู่นด้วย scholarship ค่ะแล้วก็ ทางบ้านเนี่ยตั้งเป้าว่าหนูคิดไว้ว่าหนูจะไม่ใช้เอเจนซี่แล้วก็
คือตั้งเป้าว่าเอเจนซี่คือเราไปบริษัทที่เขาหา มหาวิทยาลัยให้อะไรทำนองนี้เรากะทำเอง
ใช่ ใช่
เออ
แล้วก็ตัวหนูเองไม่เคยไปแข่งที่อเมริกาเลยสักครั้ง
เหรอ
ใช่
บางคนก็ไปแข่งอเมริกาแล้วมีโค้ชมาดูตัวนะอ่ะนี่ก็จะเหมือนกับนักกอล์ฟหลายๆคนที่ไม่ได้ไปอเมริกาดูแล้วได้
ถูกถูก ครับ
scholarship ไงต่อ
ครับ
ใช่
เลย
ก็จนถึงปีที่แล้วก็ยังไม่ได้ไปค่ะก็เลยคิดว่า ตัวหนูเองต้องในเมื่อเขาไม่ได้เห็นเราแบบว่า in person แล้วอะเขาจะต้องทำยังไงให้เขาเห็นเราให้ได้
เออ
ก็เลยลองปรึกษาพี่ๆหลายๆคนที่ไปโดยที่ไม่ได้ใช้เอเจนซี่แล้วก็
ครับ
พวกโปรที่จบจากที่นู่นมาค่ะหนูก็เลยเริ่มทำ portfolio ของตัวเอง
โปรไฟล์ทั้งหลาย
ใช่แล้ว
อืม
อะไร
ก็
อืม
นะ
Social media ค่ะแบบพวก Instagram Facebook อะไรแบบนี้ให้เขาเห็นตัวเรามากที่สุดแล้วก็พอถึงช่วงปลายปี
เออ
2024 ค่ะก่อนจะไปสัก3ปีหนูส่ง port
นี่ 2024 นะ ปีนี้ 2026 นั่นหมายว่าทำล่วงหน้าไปเกือบ
ก็พูดง่ายๆว่า
2 ปีนะ
ตั้งแต่มาสัมภาษณ์ตั้งแต่คราวที่แล้วเลยใช่ไหมเริ่มทำแล้วเริ่มทำ portfolio แล้วอือฮึ
ใช่ ใช่ใช่ เริ่มทำ port แล้ว ความจริงแล้วเริ่มคุยได้ตอน June 15ค่ะ
จูนอะไรนะ
ของ June 15 ของปี
จุด 15
2025 แต่ว่าหนูส่ง
อืม
อ๋อ
ไปประมาณ November ถึง December ของปี 2024
คือพูดง่ายๆอ่ะ เริ่มทำโปรไฟล์อะไรต่างๆ เตรียมพร้อมให้เขาเห็นเราแล้ว เมื่อ 2 ปีที่แล้วประมาณ 2024 เมื่อกลางปีที่แล้วเลยได้คุยกัน ถูกไหม
ใช่
2025 เดือนอะไรนะเมื่อกี้นี้
June
แต่เดือนพูดง่ายๆมิถุนายน 2025 เฮ้ย มีคนชักสนใจแล้ว สิ่งที่
ใช่
เราเคยลงไว้
เราต้องส่งไปกี่มหาลัยอะฮะอย่างเงี้ย
หนู ตัวหนูเองตอนแรกตั้งเป้าไว้ที่top 100ค่ะ
อ่าฮะ
ใน NCAA ranking ของ Division 1
อืม
แต่ว่า
ของมหาวิทยาลัยที่สหรัฐอเมริกาดิวิชั่น
ใช่หนู
อืม
หนึ่ง
ส่งไปประมาณ 85 มหาลัยค่ะก็คือ
85มหาวิทยาลัยนะที่ส่งไป
หาแบบว่าทำข้อมูลหาอีเมลโค้ชแบบ head coach assistant coach เองหมดเลย top 85 แล้วก็ส่งไป
เรา ก็ต้องไป search แต่ละมหาวิทยาลัยว่า section golf เนี่ย
ใช่ของแต่ละมหาลัย
ใครเป็น head coach อะไรตรงนั้นเราก็จะส่งตรงไปอันนี้สำคัญนะไม่ใช่ส่งไปมั่วนะก็คือ
ใช่ใช่
อืมอืม
มันต้องไปให้ถูก แล้วก็เมื่อสักครู่ผมเคยพูดเสมอลงรูปใน Instagram ใน Facebook อะไรเยอะๆ เพราะเวลาเราแนะนำตัวแล้วเขาจะมาแอบดูใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม
เขามาแอบดูเขาเราไม่ให้เขามาคอยให้เราส่งให้ดูตลอดมาแอบดูว่าเราไปชนะนู่นมาทำนองนี้ถูกไหมอ่ะต่อเลย
ใช่ใช่ คือตอนส่งตอนปี 2024อะค่ะตามกฎของ
ครับ
NCAA แล้วก็คือมหาลัยไม่สามารถคุยกับเราได้โดยตรง เขา
อือหือ
เพราะว่าเราอายุไม่ถึงหรือไง
ก็จะ ใช่ไม่ถึงปีสมมติว่าจะจบปี 2027 ก็คือจะคุยได้ตอน 25
อ๋อคือ
ก็คือต้อง 2 ปี
ใช่2ปีเขาก็จะตอบกลับมาว่าแบบเออเขายังคุยไม่ได้นะแต่ว่าเขาจะติดตามก็คืออย่างน้อยเขาก็รู้แล้วว่าเราเป็นใครเขาเคยเห็นตัวตนเราแล้ว
อ๋อโอเคก่อนเข้า อ่ะ เรารู้แล้วโอเค แต่แล้วตอนที่เทคคุยกันคือหมายถึงว่า85มหาวิทยาลัยเนี่ยมี
ใช่
ติดต่อมาสักกี่มหาวิทยาลัย
ติดต่อกลับมาสัก20-30มหาลัยที่กลับมา
โอ้เยอะนะ เยอะนะ
ก็ โอเคหมายถึงว่าหลังจากที่ส่งไปแล้วเริ่มติดต่อกันมาเรื่อยๆโอเคโอเค
ส่งมาแล้วเขามาแอบดูเราแล้วเราลงใน Facebook Instagram เยอะไหม ผลงานเล่นแล้วไปเล่นที่ไหนยังไงรูปวงสวิง
ลงลงตลอดค่ะ ใช่ค่ะ
อือฮึ
เห็นไหมเขาแอบดูนะเพราะฉะนั้นฟังไว้ดีๆนะฮะ
อืม
ต้องมีอะไรสิ่งที่ให้เขาแอบดูได้นะแนะนำตัวแล้วไม่ใช่นะโอเค ก็เริ่มคุยเป็นเรื่องเป็นราวแล้วก็
อ่ะ
final กันตอนเมื่อกลางปีที่แล้วมิถุนายนใช่ไหมหรือไง
ใช่ค่ะ พอถึงวันที่คุยได้คือ June 15ใช่ไหมคะ
อือฮึ
ก็โค้ชทางนู้นก็เริ่มทักมา
คือพูดอายุเราถึงเลยพอดีเลย
อืมอืม
ใช่
อืม
คือเขาก็จ้องอยู่แล้วแหละเขาต้องสนใจมากอ่ะเขาจ้องถึงเวลาไม่ผิดกฎของมหาวิทยาลัยนะอ่ะ
อ่าฮะ
ค่ะก็ทักมาแล้วก็ได้คุยเป็นแบบ video conference
yes โอ
ใช่แบบ
อืม
้
ประมาณ10กว่าที่ได้ค่ะ
10 กว่าที่เลยอ่าฮะ
เพราะเราเรียนอินเตอร์อยู่แล้ว
อ่าพอได้คุยแล้วทำไมถึงตัดสินใจที่จะเลือก
เพราะว่าด้วยทุนที่เขาให้ด้วยแล้วก็ คุยกับพี่คนไทยที่เคยไปอยู่ที่นู่นมาหลายคน แล้วก็สภาพอากาศทุกอย่างก็คือแบบว่าสอดคล้องกับแนวทางที่จะเดิน
คือฟลอริดาเล่นกอล์ฟซ้อมกอล์ฟได้ทั้งปี
อ่าคือเหมาะกับกอล์ฟคือเออพอฟลอริดามันก็ชัดเจน
ใช่
เออเดี๋ยวไปแถวมิชิแกนก็โน่นน่ะ
อืม หลับสบายยาวๆ
<laughs> นะครับโอเค เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลือกหลายด้วยองค์ประกอบหลายๆอย่างคือที่แน่ๆ มหาวิทยาลัยดีฟลอริดาและสำคัญสุดคือจ่ายหมด
ใช่
ได้ scholarship 100%ถูกไหม
<laughs> อื ม
เอาดูเป็นคราวนี้เนี่ยก็ติดต่อแล้ว
อืม
เขารับแล้วด้วย
ตอนนี้ verbally commit ค่ะ
โอเค
อ่า
ใช่
verbally ขอ
คือ
ง คนระดับนี้นะ yes คือ yes นะ
คือ yes แล้วเอาพูดง่ายๆว่าคือ
อืม
confirm แล้วแหละว่าคือรอจบจาก สาธิตเกษตรแล้วเตรียมตัวพร้อมที่จะบินไปแล้ว
ใช่
จบคือปีหน้าประมาณ
แล้วก็
ราวๆต้นปีแล้วก็เขาจะเปิดที่สหรัฐอเมริกาก็ประมาณสิงหากันยาคือปลายถ้าได้เรียบร้อยอ่ะปลายปีหน้าต้องไปละ
ใช่ค่ะ
อืมฮึอืมฮึ
ไปเล่น NCAA
อ่ะแล้วก็ย้อนกลับมานิดนึงพอถึงตอนนี้ วางตัวยังไงทำตัวยังไงกับการซ้อมรวมถึงมีทัวร์นาเมนต์อะไรที่จะต้องแข่งบ้างไหมครับช่วงนี้
ตอนนี้ก็พอได้มหาลัยแล้วก็โล่งไปหนึ่งอย่างใช่
อ่าโล่งหนึ่งอย่างแล้วอ่าฮะ
เลยไม่ต้องซ้อมเลยเรื่องไงเอาซ้อมซ้อม
แล้วก็อ๋อซ้อมซ้อมค่ะ ก็
<laughs> โอเค
พอได้มหาลัยแล้วก็คือเริ่มแข่งแมตช์เด็กน้อยลงหรือว่าแทบจะไม่ได้เล่นเลยก็ปีหน้าโฟกัสที่จะเล่นแต่ไทยแอลค่ะ แล้วก็เป็น
อืม
prep ตัวเองให้พร้อมตอนไปเล่น NCAA
คือเลิกแล้วแข่งเด็กอะเพราะ
อืมอืม
ฉันต้องการเจอระดับผู้ใหญ่และมือโปรยิ่งดีเพราะเรากำลังจะไป
อืม
NCAA คือตั้ง
อืมฮึ
เป้าอย่างนั้นเลยแล้วเคยไปแข่งแล้วแมตช์ของโปรบ้างไหมเคยไป qualify ไหม
อ๋อ เล่นปกติเล่นไทยแอลอยู่แล้วค่ะ
และอ๋อเหรอเออผลงานเป็นไงผลงาน
ก็ เรื่อยๆค่ะโอเค <laughs> มี
โอเอโอเคนี่มีผ่านการตัดตัวบ้างไหม
อ๋อผ่านผ่าน
เออถามงี้ขอโทษนะฮะ
อืม อืม
กอล์ฟมืออาชีพ ไม่ว่า LPGA PGA ทัวร์สิ่งสำคัญที่สุดนักกอล์ฟคิดคือต้องการผ่านการตัดตัว
ครับ
เพราะการผ่านตัดตัวไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
ใช่ในระดับอาชีพถูก
ถูกไหมแล้วผ่านนี่เอา
ใช่
อืม
ว่าถ้าส่วนใหญ่หรือทั้งหมดเลยถ้าส่วนใหญ่ก็ถือว่า
จะส่วนใหญ่
เราคือใช่ไงไม่ได้อยู่แล้ว ตกรอบตลอดเลยไม่ได้ผ่านการตัดตัวเลยอันนี้อย่าไปเลยฮะเรียนเกษตรต่อ
อืมอืม <laughs> แล้วก็เรียกว่ามีทัวร์นาเมนต์อะไรบ้างที่กำลังจะไปแข่งหรือวางแผนอะไรบ้างคะ
ในปลายเดือนหน้าค่ะมีไปฟิลิปปินส์ค่ะทางสมาคมกีฬากอล์ฟสตรีทีมชาติสตรีส่งไปค่ะ
อือหือ อ๋อ
ใช่
อ๋อทางที่พี่อุ๋ยไหมของพี่อุ๋ย
ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อโอเค
แล้วก็หลังจากนั้นก็มี คัดควีนสิริกิติ์ stage 2ของทีมชาติสตรีเหมือนกันค่ะ
อ่าฮะอ่าฮะใช่เห็นบอกว่ากำลังจะมีคัดใช่พี่ฟังจากพี่อุ๋ยมา
ใช่
คือถือว่าเป็นแมตช์สำคัญทั้งนั้นเลยระดับนักกอล์ฟเก่ง
อ๋อมี อืมก็พูดง่ายๆเราเป็น เหมือนวางตารางตัวเองไว้แล้วว่าต้องไปขยับไปในทัวร์นาเมนต์ที่ค่อนข้างแข็งหน่อยใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเยาวชนไม่เอาแล้ว
ใช่
ๆโอเคครับ
อ่าอ่าแต่มีรายการหนึ่งดีนะชื่ออะไร GPS Junior Tour ก็น่าไปอันนี้แข็งอยู่เหมือนกัน น่าสนใจน่าสนใจปีนี้
คราวนี้เตรียมตัวยังไงเพื่อที่เราไประดับนี้แล้วเตรียมตัวเอาแบบไม่ต้องยืดยาวเตรียมตัวยังไงเช่น ต้องฟิตร่างกายต้องตื่นเช้าต้อง short game หรือโค้ชคือใครอะไรยังไงเพราะเราเตรียมตัวไปอีกระดับละ เตรียมตัวยังไงอะแบบ ที่เน้นๆเลย
การที่เตรียมตัวไปที่นู่นในปีหน้าหนูให้ความสำคัญกับร่างกาย
เออเออ
มากกว่าเดิมก็คือ มี plan ของปีนี้ก็คือจะทำร่างกายให้แบบดีแบบมากๆเพราะว่าอยู่ที่นู่นจะได้แบบไม่มีปัญหาด้วย
ทำร่างกายทำอะไรสั้น
อืมอืม
ฟิตเนส
ๆคือฟิตเนสเนี่ย
แล้วก็วิ่ง
ฟิตเนส
เดี๋ยวนี้เริ่มโอ้โหแต่นักกอล์ฟแต่ละคนนะ
ก็ชัดเจนถ้าสมมติว่าทำร่างกายหนึ่งผู้หญิงนะแล้วก็ผู้หญิงพาเชื่อว่าถ้าเพิ่มในเรื่องของระยะเนี่ย
อืม
เกมกอล์ฟมันจะเล่นง่ายมากขึ้นแล้วมันไปในทัวร์ที่มันสูงขึ้นได้
แล้วทำร่างกายนี่สำคัญมันไม่ใช่แค่ตีไกลขึ้นนะ
อืม
มันเล่นกัน3-4 วันซ้อมกันอีกโอ้โหมันทั้งอาทิตย์เนี่ย
ใช่
ซักผ้าอีกนะอันนั้นมันรวมๆคือมัน
อืม อืม
busy ไง
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นมันเรื่องนี้เตรียมตัวแล้วเราจะไปเรื่องใหญ่มีอีก1 ปีไปซัดกันที่
อืม
NCAA
น่าสนใจน่าติดตามเป็นอีกหนึ่งคนที่พอฟังแล้วภูมิใจเพราะว่าต้องบอกก่อนเห็นมาตั้งแต่เด็กเลยดูแลตั้งแต่เด็กๆอะไรเงี้ยแล้วตอนนี้เข้าในจะเข้าระดับมหาวิทยาลัยแล้วด้วย
ดีใจด้วยดีใจด้วยเจมส์ว่าไง
ไอติมบอกนั่งเหงามานานแล้วนั่งเหงามานานไม่ได้พูดเลยนั่งยิ้มอย่างเดียว
เออทำไมอ่ะ
สองคนนี้ระยะ drive ต่างกันไหมเมื่อกี้พอพูดถึงทำร่างกายแล้วระยะ drive ต่างกันเยอะไหมคะตอนนี้
ตอนนี้ไม่เยอะแล้วค่ะ
ไม่เยอะเราเท่าไหร่โดยประมาณ
เมื่อก่อน ประมาณ250 260
เฮ้ย อย่าลืมนะ
แล้วติมอ่ะได้เท่าไหร่
LPGA เฉลี่ยเนี่ย258นะ
อืม
เฉลี่ยใน LPGA เอาถือว่าระยะเรา พอได้เอาให้มันไกลอย่างเนลลี่คอร์ด้าหรือมาจิโน่นะและเราอะ
อ่า อืม
220 230ประมาณนั้นค่ะ
13 ปี
อืม
ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ว่าไกลสำหรับอายุขนาดนี้นะ
อ่า
ต้อง
ในฐานะเป็นพี่น้องกันจะให้ชี้ข้อมูลของแต่ละคน
เออ
พี่กะทิไม่คิดว่าพี่กะทิควรปรับปรุงลูกไหนมากที่สุดคะ
คนดูคนดูคนดู
อ่า แล้วเดี๋ยวกะทิต้องตอบน้อง
คนดูในฐานะเป็นนักกอล์ฟด้วยนะเพราะไอ้
อ่า
ช็อตเหล่านี้ ยังใช้ไม่ได้อันนิดนึง
อ่า ก็คือจะกล้าพูดคิดว่าพี่กะทิควรจะปรับปรุงลูกไหนมากสุด
ช็อตอะไร driver approach putt
เอ่ อ
ลูกสั้น
คิดว่าหนูคิดว่าช่วงนี้เขาทำทุกอย่างได้ค่อนข้างดีค่ะแต่ว่า คิดว่าเขา ถ้าเขาจัดการด้านแบบเวลาถ้ามีแบบแฟร์เวย์ที่แคบหรืออะไรถ้าเขาจัดการให้ตัวเองมั่นใจได้มากขึ้นในการเล่นแต่ละช็อตก็คงจะดีมากกว่านี้
โอ้โห
พูดกว้างๆนะเดี๋ยวกระทบไงพี่น้องอ่ะเดี๋ยวต้องมีเรื่องราวนะ
เออแต่ ตอบได้ดีตอบได้ดีตอบได้ถูกต้องอ่ะ บอกน้องว่าคิดว่าลูกไหนที่น้องควรจะปรับปรุงหรือแก้ไขมากที่สุดจากที่เราซ้อมด้วยกันเราเห็นกัน
น้องยังอายุน้อยคงจะ
บอกได้อ่ะบอกได้อ่ะ
คอมเมนต์ได้เยอะบอกได้เยอะบอกได้เยอะ
ว่าเป็นการจัดการในเรื่องลูกสั้นรอบกรีนค่ะ
อ่า
เพราะว่า เวลาซ้อมเนี่ยน้อง ซ้อมทำได้ดีแต่ว่าพอเข้าไปอยู่ในสนามแล้วอาจจะแบบว่ามี
ทำได้ อือฮึ
ในหัวนิดนึง
อ่า
เออมันมี pressure
อ่าไม่เล่นไม่เหมือนซ้อม
<laughs> ใช่
พูดง่ายๆอันนี้ช่วยอันนี้ช่วยคัดฟันธงด้วย
อายุ13 เล่นเยอะ
อืม
เพราะในฐานะดูฟันธงด้วยในลูกสั้นรอบๆกรีน
ๆปะทะ ปะทะคนเก่งๆเยอะ ให้คนที่เก่งที่สุดเลย
อ่ะอันนี้ อืม
ในลีกเนี้ยหรือรุ่นพี่นะขอออกด้วยกันจับฉลากขอออก tee off ด้วยกันคือมันจะฝึกไง เหมือนเรานะ
อืมจริง
ฝึกเรื่องสมองอะไรต่างๆฝึกเลยครับ
อันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะต้องบอกก่อนว่าการที่ได้ออกกับนักกอล์ฟที่เก่งๆหรือรุ่นพี่ที่แบบเป็นไอดอลหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยบ่อยๆเนี่ยมันจะเหมือน ซึมซับอะออสโมซิสที่แบบ มันเห็นแล้วมันเราทำได้เหมือนกันอะไรเงี้ย
อืม
เออ
เราจะดึงตรงนั้นออกมาได้ดีต้องกล้าที่จะเล่นกับคนเก่ง
แต่เวลาไปออกด้วยกันเนี่ยขึ้น tee off ไม่ใช่นะโอ้โหพี่เชิญเลยค่ะอะไรเงี้ยเดี๋ยว
อืม
ฉันจัดการเธอเองไม่ปีนี้กับปีหน้า
อืม
แต่กำลังจะบอกกลับไปสองคนเนี่ยไม่ค่อยพูดถึงเรื่องพัตต์นะเป็นไงพัตต์เป็นไงครับจะไป
จริง
NCAA เนี่ยนะฮะ ผมเป็นคนที่พูดเรื่องพัตต์เนี่ยแรงนะ
อืม
แรงเชิญ
หนู ก็ หนูว่าดีพอสมควรค่ะ
ดีพอใช้ได้ ฮะ
อืม
กลับไปบอกเขาเนี่ย
อืม
คุณต้องเป็นนักพัตต์ชั้นยอดเลย
อืม
ขึ้นกรีนพร้อมกันอยู่เสร็จมันแน่ๆแล้วเราบางทีเรารู้นะ
ครับ
ขึ้นกรีนออด้วยกล้าออด้วยกันทั้งคู่เนี่ยเสร็จมันแน่นอนเลยมันพัตต์ลงแน่ๆหรือมันเฉียวตลอด ไปถามโค้ชแล้วกันวันนี้เรื่องแนะนำเรื่องพัตต์นะอีกชั่วโมงหนึ่งแล้วก็ไม่รู้ถูกหรือผิด
อืมอืมอืม
<laughs> สรุปให้หลานดีก็วันนี้สนุกสนุกนิดนึงมาออกสองคนแต่เราต้องมาอัปเดตกันทุก2 ปีดีไหมคู่นี้ดีไหม
ได้ค่ะ
ก็ถือว่าต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคู่พี่น้องที่เรียกว่าก้าวมาพร้อมๆกันแล้วก็น่าจะดูจากการตอบแล้วก็น่าจะเขาเรียกเกื้อกูลซึ่งกันและกัน
อืม
ผมว่าเชื่อว่านักกอล์ฟไทยในระดับเนี้ย ตอนนี้มันก้าวไปคือที่อยากพาน้องสองคนมาออกด้วยเพราะว่าอยากให้มองในภาพของพี่น้องรวมถึงวิธีการที่จะ ไปศึกษาต่อ
การไต่เต้าจากระดับเด็กมาจนถึง
การ
college นะ
คือต้องบอกคือเพื่อเห็นตั้งแต่เด็กแล้วก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยมันมีการพัฒนาจริงนะแล้วมันไปอย่างที่คิดได้อะไรเงี้ยผมก็ภูมิใจตัวกะทิเองที่ว่าโอ้มีการติดต่อประสานไปตามมหาวิทยาลัยต่างๆไม่ง่ายนะครับแต่ว่า พอมันได้แล้วเนี่ยทุกอย่าง มันโฟลว์แล้วทางมันเปิดแล้วตอนนี้เหลือที่ว่า จะต่อยอดไปถึงระดับอาชีพได้จริงหรือเปล่าเนี่ยนี่เราก็ต้องคอยติดตาม
เดี๋ยวจะ อยากเป็นนักกอล์ฟอาชีพป่ะ
อยากเป็นนักกอล์ฟอาชีพค่ะ
แต่คุณพ่อคุณแม่เคยพูดอยากให้เป็นหมอนะ เอาไหม อยากเป็นนักกอล์ฟอาชีพอยากเป็นอาชีพทำงานอาชีพอะไร
นักกอล์ฟค่ะ
นะ
อืม
ชัดเจนมากนะกอล์ฟนะแล้วมันเพราะตังค์ด้วยไหม
ครับ
ขอสั่งด้วยค่ะ
<laughs> อันนี้ชัดเจนนะครับท่านผู้ชมแน่นอนใช่ไหมเล่นกีฬาอื่นบางทีก็ได้ตังค์
อืมอืม
แบบคุณพ่อแม่ทิปให้นี่ชนะขึ้นมาเรื่องใหญ่อ่ะในวันนี้ครับก็ขอสรุปฝาก ทางบ้านช่วยเชียร์หน่อยเอาน้องก่อนว่าช่วยเชียร์หน่อยนะคะอายุเท่านี้เดี๋ยวตามแล้วนะ
ติดตามได้ที่ไหนบ้าง
แฟนคลับติดตามได้ที่ไหนบ้างแต่เดี๋ยวเราขึ้นให้
ติดตามมา
Facebook ครับหรือว่า Instagram น้อยติดจากกล้องตัวนี้
ฝากติดตามหนูด้วยนะคะ สามารถติดตามได้ทางช่องทาง Instagram ค่ะ เออไอติมแพรพันจันทนะ _golf ค่ะ
เดี๋ยวผมขึ้นให้นะครับ
อืม
แล้วจะ
อืม
ไม่ต้องพูดใช่ไหมว่าอยากได้ scholarship ตอนนี้
อ๋ออยากได้ scholarship แล้วก็ทุนไปเรียนต่อที่สหรัฐอเมริกาตอนจบมหาลัยค่ะ
ตอนนี้เลยตอนนี้เราเร็วๆ
ไปต่อมหาลัย
บอกอันนี้บอกมหาลัยตอนนี้แหละ
มัธยมเนี่ยเอา อันนี้ผมไม่ได้พูดอะไรนะไอ้มหาวิทยาลัยก็ให้อยู่แล้วแหละที่ไปนะตอนนี้เลยนะเชิญกันที่ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
บอก ครับครับ
ค่ะ
sponsorship เรียกได้นะฮะ จากรายการนี้และได้แล้วด้วยนะครับหลายๆคนเชิญนะฮะ
อืมเออ
ก็ Instagram นะคะ kati_npch.g ค่ะ
อืม
ผมขึ้นให้ฝากกองเชียร์หน่อยแฟนคลับและสปอนเซอร์ นะ
ก็ฝากเชียร์หนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
อ่า
และสปอนเซอร์นี้รับไหมฮะเกิดมีคนอยากจะสปอนเซอร์ตอนนี้รถอเมเจอร์ติดได้เนี่ยติดเพิ่มตังค์
ตอนนี้มีสปอนเซอร์ยัง
ได้
ได้ไหม
ช้างเหรอ
ค่ะ ตอนนี้อยู่ในโครงการไทยเบฟไทยทาเลียนนะคะ
อ๋ออยู่ในโครงการไทยเว็บไทยทาเลนด้วยอืม
อยากได้อะไรมาติดตามตัวพวกเกาะเอี๊ยะอะไรพวกนี้เกาะเอี๊ยะพวกนี้มันได้ตังค์นะเพราะฉะนั้นเชิญนะครับนักกอล์ฟระดับนี้เนี่ยอนาคตไกลมีคนติดตามชมเยอะแล้วในวันนี้ครับก็อีกครั้งหนึ่งก็ต้องขอขอบคุณ
อืม
หลานทั้งสองคนนะคุณพ่อคุณแม่ที่พามาให้เกียรตินะครับ
ครับ ครับ
และโรงเรียนเกษตรด้วย
สาธิตเกษตรอ่า
ที่ นะเกษตรด้วยนะครับเพราะว่าจะมีนักกอล์ฟเก่งๆให้เรามาพูดคุยกันในวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะครับเรากลับมาพบกันใหม่อาทิตย์หน้านะครับสวัสดีครับ
ครับ ใช่ครับ ครับ